หมอช้างเผยภาพคุณอร ภรรยาที่คบกันมา สิบหก ปี แต่ไม่เคยออกสื่อ เรียกว่าทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเมื่อหมอช้างทศพรได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณอร ภรรยาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ขณะพากันไปดินเนอร์สุดหรู มอบดอกไม้เป็นของขวัญ ฉลองความรักครบ สิบหก ปี และยังมีภาพในวันแต่งงานที่หาดูได้ไม่บ่อย พร้อมกับมีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันพร้อมหน้า กับความรักที่คบหากันมานาน โดยหมอช้างเคยพูดใน Club Friday Show ถึงเรื่องความรักว่า ตนเป็นคนเปิดเผยเรื่องคู่เป็นปกติ และก็ไม่ได้ปิด แต่แค่ไม่ลงโซเชียล อย่าว่าแต่รูปของแฟนเลย รูปตัวเองเวลาลงแล้วก็ได้ยอดไลค์น้อยมาก ซึ่งทางแฟนก็ไม่ได้ซีเรียสที่ไม่มีรูปลง เพราะเราอยู่กันมานานลำบากมาด้วยกัน ตนมีเป้าหมายที่อยากจะมีลูกกับเขา แต่บางทีก็ทำงานหนักจนลืมมีลูก และพี่ๆทั้งสามคนในครอบครัวไม่มีใครมีเลย แต่ถึงกระนั้นตนเป็นคนมีลูกยากที่ดูดวงเอาไว้คือต้องอาศัยวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ควบคู่กัน แต่ก็ไม่คาดหวังอะไร หากไม่มีก็คือไม่มี ตอนที่คบกับแฟนแรกๆ ตนไม่กล้าบอกกับแฟนว่าเป็นหมอดู บอกว่าเป็นวิศวกรที่กำลังหางานอยู่ เพราะการเป็นหมอดูมีหลายอย่าง กลัวว่าเขาจะมองว่าเราทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ลงนะหน้าทอง แต่เมื่อรู้จักกันก็ค่อยๆรู้ไป เราไม่บอกเขาว่าเราเป็นหมอดูอาชีพ บอกแค่ว่าเรามีความรู้ทางด้านนี้รู้จักกันจากการที่เพื่อนแนะนำ เมื่อเจอกันทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนมีความมั่นใจ เป็นผู้นำกล้าแสดงออก และเขาเป็นคนที่รับฟังคนอื่น เราสามารถเอาเรื่องที่เราต่างคนต่างคิดมาคุยกันได้ สำคัญที่ความไว้วางใจ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว และเมื่อกลับมาดูดวง ดวงก็ส่งเสริมกัน เราก็ดีขึ้น เขาก็ดีขึ้น และตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่อยู่ด้วยกัน ชีวิตตนก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี เขาก็ดูแลเรามากขึ้นเรายังมีเวลาให้ครอบครัวไปไหนมาไหนด้วยกัน เวลาไปไหนเขาก็มาช่วย take care กัน ในงานแต่งงานมีแต่คนในครอบครัวของเรา พอเรื่องดวงด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือเราคุยกันว่าการแต่งงานคือสิ่งที่อยากจะบอกคนในครอบครัวเท่านั้น และแฟนของตนก็ไม่ใช่คนที่จัดงานแต่งต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เราสมพงษ์กัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ